ถึงเวลาตายของแก ยา นู่นเลยวะ ใคร แกไม่ดูฉันจริงๆหรอก เดี๋ยวมาเจอของฉัน จะปอ โอ้ต้องแบบนี้ โอ้โห อื้อหือ ตาย ตายแล้วครับผมชาวเอเดียหนึ่ง จุดจบของพวกแกมาถึงแล้วล่ะ จะ จะ ยิงไปเลยหน่วยสไนไม่ใช่หน่วย อาร์ พี จี โอ้โอ้โอ้ โอ้ บูมบูม โอ้เชี่ย ทำไมมันกระเด็นไกลชิบหายเลย อยู่แถวเราด้วย เราต้องระวังเอาไว้ เขาจะไม่หน่วย อาร์ พี จี ลองยิงดูนะครับ มึงไม่ต้องลอง มึงกับกูจะได้เคลียร์กันในยมโลก ก็จะมีหน่วยอยู่ทั้งหมดสาม สี่ห้าคนนะในเนี่ย แต่จากการส่องกล้องแล้วมันจะมีหน่วยที่ป้องกันอยู่และอีก อีกเอ่อสี่คนที่เหลือเขาก็คุยกันนะ อืมเออทำอะไร อ่ะเราก็เลยจะจัดการทางด้านหมอนี่แต่หมอนี่มันเห็นเราแล้ว โอ้ย โอ้ ยิงนั่นไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวจะยิงสกัดไปให้หนึ่งนัด ชื่อบ้านโยกไม่ใช่ไม่ใช่บ้านมันคือหีบ โอ้โหไม่โดนว่ะ ทำยังไงดี พลังพลังขี้หมา ป้องโอ้โหโดนปืน ตอนนี้เขาจะบอกรักษาการไหม แต่เรียบร้อย ยังไม่บอก เอาไปเลยเบลทูธเดี๋ยวมึง กรีดยางแล้วก็แปลงร่างนะเพื่อน เออเอออะไรนะ ถ้าจะแปลงร่างนี่นะ ตรงนี้คือมึงก็จะตายด้วยไง เดี๋ยวดิกูเป็นไททันเหมือนมึงนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอยิงสกัดอีกหนึ่งนัด ปุ่มโอ้โหมึงก็รีบเกิน โอ้โห นัดนี้กูแนะนำนะ โดนหัวเน้นๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้อง ตายแล้วหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสมศักดิ์เกิดอะไรขึ้นอะ ฮะอะไรอะเฮ้ยนี่มันคนตาย เฮ้ยทุกคน ทีมเรามีคนตาย เฮ้ยอะไรวะ คนรักษาการตายเฮ้ย เฮ้ย ควักปืนขึ้นมาควักควยไม่ใช่ ควักปืนขึ้นมา เร็ว โซเจอร์โอเคฉันจะควักปืนขึ้นมา ฉันมีปืนปืนฉีดยามึงบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะโดนลูกหลงไงเนี่ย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  ควย แล้วกูน่ะจะเอาปืนกล ปืนกลที่มัน โอ้เกิดความชิบหายขึ้นนะเมื่อกี้ไม่ต้องคิดมาก โอ้ย โอ้กูค้างอ่ะ ส่วนพวกมึงสองตัวก็คุยไปถ้าอยากตายก็แล้วแต่นะแต่เดี๋ยวเราจะรักษาการ เอาไว้แล้วกูจะหันยังไงเนี่ย ช่างมัน ไปเลยนะเบลทูธชัดไป กูลืมตั้งออโต้อมตะเอาไว้ดิว้าฮ่าเฮ้ เฮ้ ว้าว ไป เร็ว ซูชิ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยคุยกู แทงตายแล้วหนึ่ง ไปด้านบน เฮ้ยนั่นมันคนหล่อเท่ พ่อมึงไอ้สัตว์ คนหล่อเท่พลังที่พวกมึงรอคอยไง ตูม อ้า อ้า โอ้ โอ้ อา มาอะไรวะเนี่ย อะไรวะ อ้ากูติดไฟ อ้ากูกำลังจะตายมึงก็ไปใช้ฉันเหมือนนี่กันนี่โง่ เออช่วยกูก่อน เออเออเออ เออ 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 เกิดเรื่องบ้าแล้วเนี่ยเออ ฉัน ขอนอนพักผ่อนก่อนนะ มึงได้ไปหาพี่อินแล้วล่ะเพื่อน เออ บ้าเอ้ย เพิ่งแปลงร่างเสร็จไปเมื่อกี้แล้วเพิ่งออกจากร่างมันโคตรทรมาน กูจะกลับยังไงเนี่ย โอ้โห เออลืมไปเป็นไททันฉันต้องมีพลังรีเลือดใช่ไหม แหมกูอัจฉริยะเกินยาฮิวของกูก็แบบนี้แหละปัง ฮิวเลือด อ้าวกูลืมไปมันไม่ใช่ยาลี พลังต่อเลือดไททัน โอ้ย มือฮิว ฮิวมือก่อนอ่ะฮัมโกฮัมโก กูไม่ตาย โอ้โห นี่ไม่เกิดแผลเป็นอ่ะแต่ใช่แต่ว่าไปอะไรเนอะนะจ้า โอ้โหวับไกลมาก Da de do da de gu da di ga de ga de gu ไอ้ไง แกยังไม่เป็นไรเหรอ ก็ฉันบอกแล้วฉันมีพลังลีไททันไง อันนี้มันก็เอาจากอนิเมะเน้นๆเลยนะมึงไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้กูโคตรค้างเลยเพื่อน ไม่อ่ะ ก็คือกระดูกมึงจะหักใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วกระดูก กูขอแทงมึงให้มึงแปลงร่างเป็นไททันด่วน กูแทงครับ เลือดไม่ไหลเหรอเฮ้ย ไม่รู้อะนะแต่เดี๋ยวกูจะทำให้มึงเลือดไหลเอง โอ้กูค้างจบแล้วเฮีย <laughs> เดี๋ยวนี่มันเอเลนนี่วะเฮ้ฮะ โบ นี่มันทำเฮียอะไรวะ ตาตีนาตีตาเตตาป๊อปป๊อป โอ้โหโอ้โหเสียง ชิบหายไปชื่อ เบอร์ทอด สามชาเลยเฮีย ไรเดอร์ ไรเนอร์มึงอย่าเพิ่งตายไรเนอร์ถ้ามึงแปลงร่างมึงก็ชิบหายเลยนะเพื่อน เออไม่ใช่แค่มึงอะ กูเหมือนกัน เราต้องแปลงร่างแล้วสินะ โอ้ยขอหัวกู ได้เวลาแปลงร่างแล้ว โอ้ โอเค you ready น้ำเชีย เชียละ เชียค้างมาถึงเวลาแล้ว